ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสติลสปอร์ตครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเส้นทางรองแชมป์ของเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสนะครับในการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสนะฝรั่งเศสก็สามารถคว้าเหรียญเงินมาได้คือได้รองแชมป์โอลิมปิก 2024 ไปครองครับนี่คือผลงานของฝรั่งเศสในศึกโอลิมปิกนะครับฝรั่งเศสก็สามารถคว้าเหรียญเงินมาได้ แล้วก็ไม่สามารถได้แชมป์รายการนี้เพราะว่าเขาเสียแชมป์ให้กับสเปนที่ฟอร์มดีมาตั้งแต่ยูโรนะครับแล้วก็รุ่นU23ของสเปนเนี่ยก็เก่งมากๆครับแล้วก็มาร่วมพูดคุยกันครับว่าฝรั่งเศสเนี่ยเส้นทางเขาเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับฝรั่งเศสชนะรัวๆชนะฝรั่งเศสนี่คือไม่แพ้ใครเลยในรอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบรองชนะเลิศเนี่ยฝรั่งเศสไม่เคยแพ้ใครชนะแบบชิวๆชนะด้วยสบายสบายชนะแบบชนะเลยครับแล้วก็มาเสียท่าให้กับสเปนที่แก้เกมมาดีเพราะว่าเขาโดนอียิปต์เนี่ยยิงประตู 2-1 มาแล้วคือสเปนแพ้อียิปต์มาแล้วในรอบแบ่งกลุ่มฝรั่งเศสก็ยังไม่แพ้ใครก็ยังอาจจะการปรับตัวเกี่ยวกับแท็กติกอะไรเนี่ยอาจจะยังไม่สู้สเปนเพราะสเปนเนี่ยเขาโดนอียิปต์เนี่ยถล่มเขาโดนอียิปต์ยิงมา 2-1 ก็สามารถทำให้สเปนเนี่ยมีสติแล้วก็ปรับปรุงแท็กติกอยู่ตลอดเวลาแต่ฝรั่งเศสเนี่ยคือชนะล้วนล้วนแล้วชนะสบายๆไม่ค่อยเจอเกมหนักเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอรอบชิงเนี่ยสเปนเนี่ยคืองานยักษ์ของฝรั่งเศสเลยนะครับแล้วก็มาดูครับนัดแรกผมก็จะบอกวันที่แข่งแล้วก็กลุ่มของฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสเนี่ยแข่งขันกันโอลิมปิกนัดแรกเนี่ยวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับในกลุ่ม A นะครับฝรั่งเศสชนะอเมริกา 3-0 นะครับในเกมแรกนะเป็นการชนะแบบชิวๆแล้วก็มาดูคู่2ครับมาดูนัดที่2ที่ฝรั่งเศสแข่งครับฝรั่งเศสแข่งขันในวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับฝรั่งเศสชนะกินีไป 1-0 นะเป็นการชนะที่สกอร์น้อยแต่ว่าขาดลอยครับสกอร์การเล่นก็ฝรั่งเศสก็เหนือกว่ามาลีแบบชัดเจนครับแล้วก็มาที่การแข่งของวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ ฝรั่งเศสเจอนิวซีแลนด์ฝรั่งเศสก็ถล่มนิวซีแลนด์ไปด้วยสกอร์ 3-0 ชนะชิวๆอีกแล้วครับแล้วก็มาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับเพราะว่าโอลิมปิกเนี่ยเขาไม่มีรอบ 16 ทีมคือเขาข้ามมาเลยครับคือเขาเป็นจัดเป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็ข้ามมาที่รอบ 8 ทีมเลยนะครับในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครับสเปนก็มาเจออาร์เจนตินาครับคู่กัดเก่าในศึกฟุตบอลโลกแล้วก็ศึกในทางโซเชียลมีเดียต่างๆนาฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินาก็สามารถสู้รบปรบมือกันตลอดเวลาคือมันมีดราม่าอะไรกันมาตั้งแต่ฟุตบอลโลก 2022 แล้วครับก็ลามมาเรื่อยครับแล้วก็คู่แรกต้องเจอกันอีกทีแล้วก็ฝรั่งเศสก็สามารถปรับตัวได้แล้วก็ปรับปรุงแท็กติกเพื่อจัดการกับอาร์เจนตินาได้ก็สามารถชนะอาร์เจนตินาได้โดยสกอร์ 1-0 ครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วก็มาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายครับฝรั่งเศสก็เจอกับอียิปต์ก็ตามฟอร์มครับฝรั่งเศสเหนือกว่าอียิปต์ทุกด้านทุกทางนักเตะรวมถึงนักเตะรวมถึงคุณภาพอะไรทุกอย่างเนี่ยฝรั่งเศสเหนือกว่าก็สามารถชนะอียิปต์ไปแต่ก็สามารถชนะอียิปต์ไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับนี่คือฝรั่งเศสครับแล้วก็สามารถเข้ารอบชิงไปเจอกับสเปนนะครับแล้วก็มาสู่รอบชิงเนี่ยมันตึงมากนะ คู่เนี่ยสเปนกับฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นการเล่นที่ตึงมือกันมากๆทุกคนต่างรัดกุมแล้วก็ play safe แล้วก็ถล่มกันแลกยิงสวนกันไปสวนมาคือถล่มบุกไปบุกมาบุกไปบุกมาคือมันสนุกมากครับแล้วก็ฝรั่งเศสกับสเปนเนี่ยสู้กันสุดฤทธิ์สุดเดชแต่ว่าโดนสเปนยิงนำก่อนในช่วงครึ่งแรกแล้วก็มาตามตีเสมอ 3-3 ในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ไปเตะจุดโทษกันเพื่อไม่ให้ตัดแล้วก็ต่อเวลาพิเศษ120 นาทีโดนสเปนยิงไป3ลูกครับก็ทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยเสียประตูรวมทั้งหมดเนี่ย5ลูกนะยิงสเปนได้แค่3ลูกก็ทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยได้เหรียญเงินไปแล้วก็ฝรั่งเศสครับแพ้ ให้กับสเปนด้วยสกอร์ 5-3 ครับฝรั่งเศสแพ้สเปนไปด้วยสกอร์ 5-3 นี่คือเส้นทางของฝรั่งเศสในการแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสนี่คือเส้นทางของรองแชมป์นี่คือเส้นทางที่เขายังคว้าสถิติเหรียญทองโอลิมปิกในศึกฟุตบอลชายเนี่ยเขายังทำไม่ได้ครับฝรั่งเศสนี่คือเส้นทางของเจ้าภาพที่มุ่งมั่นด้วยความพยายามนี่คือเส้นทางของฝรั่งเศสนี่คือบทเรียนครั้งใหญ่ครับของฝรั่งเศสที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นนะครับนี่คือเส้นทางรองแชมป์ของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ร่วมยินดีกับแฟนคลับแฟนบอลของฝรั่งเศสด้วยก็ชาวฝรั่งเศสครับที่จัดโอลิมปิกสนุกสนุกนี้ขึ้นมาให้พวกเราดูให้เราสนุกสนานกันก็ขอขอบคุณด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบเคลื่อนไลให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ยเว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ